อร่อยนะพี่น้องหอม ทำกินเองค่ะข้นๆเลยอย่างนี้เลยพี่น้อง อร่อยอร่อย นี่โรยเลยสะระแหน่หอมๆค่ะ โดดด้วยจ้า รดน้ำค่ะ ผักนู้นนู่นค่ะเห็นไหม เก่งค่ะ เก่งมากๆค่ะ เสร็จแล้วไปกวาดบ้านแม่ไหมกวาดบ้านไหมไหนไม้กวาดหนูนี่ไม้กวาดค่ะ ฉีดน้ำคลองหน่อย อากาศดีนะคะ ลองดู ลองดู สวัสดีค่ะวันนี้ครัวกาฬสินธุ์จะพาเฮ็ด น้ำยากะทิจ้ะน้ำยากะทิไก่สับเนาะส่วนผสมนะพี่น้องนะมีไก่สับจ้า แล้วก็ไข่พี่น้องไข่สองลูกพริกแกงแดงน้ำตาลปี๊บ มีถั่วลิสงบด มีกะทิกะทินี่กะทิไทยจ้ะสาระนะคะสาระพริกแกงมันจะเป็นแบบนี้ข้างนอกพี่น้อง มีกล่องให้เราเก็บอย่างนี้เลยจ้าพี่น้องเนาะพริกแกงแดงนะคะ ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เรามาดูขั้นตอนวิธีทำเลยจ้า เติมกะทิพี่น้อง กะทิหน่อยนึงก่อนนะคะ เอาสิคนจนกะทิแตกมันนะพี่น้องนะแล้วค่อยใส่พริกแกงนะคะ พอกะทิเริ่มแตกมันค่ะ พริกแกงประมาณ2ช้อน พริกแกงแตก อันนี้ทำกินคนเดียวพี่น้องคนเดียวมี2คนเนาะ เยอะมาก พอพริกแกงเริ่มหอมแล้วเราก็ใส่ไก่ลงนะคะใส่ไก่เลยจ้านี่คือไก่สับ จะใส่อะไรอะไรก็ได้นะพี่น้องเนาะแล้วแต่เฮามีเนาะ เราอยากใส่อยากกินใส่หมูสับก็อร่อยใส่ไก่สับก็อร่อยจ้า รวมไข่ที่สุดอย่างนี้ค่ะ ใส่กะทิที่เหลือลงไปเลยจ้า เราสามารถเติมน้ำล้างกะทิลงไปได้อีกจ้ะ นี่ค่ะ เคี่ยวไปสักพักนึง ให้ทุกอย่างพอน้ำแกงเรานะพี่น้องน้ำกะทินะ น้ำกะทิเริ่มแบบหอมนะเราก็ใส่ น้ำตาล ตาลปี๊บลงไปเลยจ้ะ ใครชอบหวานก็เติมเยอะๆเลยใครชอบหวานนะ สามารถเติมน้ำตาลทรายได้จ้ะ ใส่น้ำตาลทราย สัก3 ช้อนชา ใส่ถั่วลิสงค่ะ ใส่เยอะก็มันเนาะใส่เลยจ้ะใส่เยอะๆใส่เยอะมันอร่อย ใส่เกลือค่ะ กะเอาประมาณช้อนชา และชิมเอาจ้ะมักรสใดเค็มหวานมันรสนี้ค่ะอร่อย ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลา หน่อยนึงค่ะ ใส่ไข่ค่ะตีไข่ให้ละเอียดก่อนนะคะใส่ไข่ค่ะ ค่อยๆเทไข่นะคะค่อยๆเทไข่ลงนะคะ ช้าๆแล้วก็คนไปเรื่อยค่ะ ก็คนนะคะ ใส่ไข่ลงเรื่อยๆช้าๆนิดหน่อยก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เข้มข้นมากเลยจ้ะกะทิข่อย <laughs> สามารถเติมน้ำได้พี่น้องสามารถ เติมน้ำได้น้ำนะพี่น้องเติมน้ำได้จ้ะตามใจแล้วก็เติมเครื่องไปเติมเครื่องปรุงเติมเอาตามรสชาติ เข้มข้นไปค่ะกะทิ ไข่ค่ะไข่สองลูกมันจะเหนียวข้น หอมกะทิค่ะ ใช้เส้นเล็กแบบนี้น้องจ๋าเส้นเล็กที่เขาใช้ผัดไทย อยู่ในห่อเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะมีเครื่องปรุงผัดไทยมาให้เราเลยจ้ะในซองแต่ว่าเขาบ่ใส่มันจะเป็นเส้น เส้น จ้ะ เส้นห่อหนึ่ง มันจะมีแพ็คหนึ่งมันจะมีสองห่อ แล้วก็เครื่องปรุงสองห่อ แถมมาให้เราเป็นเครื่องปรุงนะพี่น้องเครื่องปรุงผัดไทย มาลวกเส้นหมี่ค่ะตั้งน้ำให้เดือดเลยจ้า คนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า พบกับครัวกาฬสินธุ์ชวนแซ่บจ้า มื้อนี้พาคุณจะมากินหมี่กะทิพี่น้องจ้า หมี่กะทิทำเองพี่น้องจ้า กะทิข้นๆเลย กินกะปิแล้วก็ลูกโดดพี่น้องจ้า ข้อยสิโรยบักพริกเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีลูกโดดอยู่จ้ะ แต่ว่าอยากได้ความเผ็ดของพริกผง เผ็ดค่ะ ข้าวคนน้อยพี่น้องจ้า ถ้าคนน้อยเป็นหลับข้อยจะสิหิวข้าวตายพอดีพี่น้อง กะทิข้นๆพี่น้อง เส้นก่อนละสิอืดก่อนจ้า แบบเหนียวข้นนะพี่น้อง แบบเฮ็ดกินเองค่ะ เอาข้นๆมาเลย นี่ ใส่ถั่วกับไข่เยอะจ้ะ มันก็เลยข้นเหนียวดี มาเด้อจ้ะ มากินหมี่กะทิ ผักบ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง ข้อยบ่ได้ไปตลาด ข้อยก็มีผักสลัด ผักสลัด ข้อยไปเล็มมาแต่สวน มา มาจ้ะ เหนียวข้นดีขนาดเลยพี่น้อง กินข้าวกับคนน้อยกินข้าวอิ่มแล้ว แล้วก็กินปัว กินผลไม้ <laughs> มาจ้า มันแล้วก็หอมจ้า สุดยอด มา มาค่ะ กินกะปิค่ะ กับแกล้ม กินกะปิแกล้ม ผักกับผักชี นี่ไงพี่น้อง มาจ้ะ มา แซ่บนำกัน ข้นดีเลยจ้ะ เฮ็ดกินเองจ้า แบบนี้เลย แซ่บมาก มีลูกโดดด้วย โดดอย่างนี้เลยค่ะ <coughs> บักพริก ปลาซื่อ แดดดีดีจ้ะมื้อ ซื่อ คุณน้อยสวัสดียัง สวัสดีค่ะเจ้ายัง สวัสดียัง สวัสดียัง มันกินไม่ได้ มันเผ็ด หอมมันดีจ้ะ ใส่ถั่วเยอะๆ แม่ลูกอ่อนจ้า เพื่อสิได้กินจ้ะพี่น้อง แบบเหนียวข้นดีเลยล่ะ ให้กินเองจ้า มันจึงแซ่บ ได้ข้นได้หยัง รสชาติคือกินอยู่โรงเรียนเลยจ้ะ สมัยเป็นนักเรียน ผักสลัดมาแต่สวน มันได้เนาะ มันได้ แซ่บ ลองเฮ็ดตามสูตรข้อยเบิ่งจ้า แซ่บ เหนียวข้นดีอะ มัน หวานมันกะทิ ผู้ใดมักเป็นน้ำก็ใส่น้ำเพิ่มพี่น้องจ้า ใส่น้ำเพิ่มอีกจ้า ลดถั่วดินลงหน่อยนึง มันสิบ่เหนียว ไข่ก็ลูกเดียว มักแบบนี้ ข้นๆ เลย จ้ำบักพริก เพิ่นมักเผ็ดเนาะ เฮ็ดกินดูอยู่จ้ะ แต่บ่ได้กินโดนแล้ว เอ๊ะ ขนมจังเลย ผลไม้แล้วนางมักลูกปัวพี่น้อง ลูกพรุน ลูกหมากเชอร์รี่อะ คือหมากเชอร์รี่บ้านเฮา หมากสาลี่บ้านเฮา ผลไม้ชนิดอื่นบ่กินจ้ะ กินเป็นแต่ลูกอันนี้ล่ะ หนูยังไม่สวัสดีทุกคนเลยลูก ทุกคนมาดูหนู หนูยังไม่สวัสดีเลย ผักชี มื้อนั่งกินเทิงโต๊ะเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งคนน้อยกินข้าว แซ่บ เฮ็ดกินง่ายๆ จ้า แบบนี้ง่ายจ้า มีกะทิ มีพริกแกงก็ง่ายพี่น้อง ข้อยใส่เนื้อสับ เอ้ย ไก่สับ แซ่บไปแบบ หมดยังลูก กินจั่งสิแซ่บเนาะ ใส่น้ำกะปิกะปิกิน เผ็ดอะ หลายลูกแล้วพี่น้อง สี่ห้าลูกแล้ว ใบไก่พริกแห้งทอดก็แซ่บเนาะ แล้วแต่คนมักค่ะ ว่าข้าวปลาก็แซ่บทุกอย่างแหละจ้า <laughs> แม่นบ่จ้า เหนียวข้นดีแล้วค่ะ ให้กินเองพี่น้องจ๋า ต้องจั่งซี้ กินนำตลาดนัดน้ำพี่น้อง <laughs> บ่ได้เนื้อ เนื้อหลาย หอม หอมเทียมเจียว ใส่กับเส้น อิ่มยัง หมดยังปัว เนี่ย ได้ เผ็ด ลูกโดดหลายโดดเลยพี่น้อง เผ็ด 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 เส้นห่อหนึ่งคนเดียวพอดีจ้ะ พอดีอิ่ม มันก็มีลูกโดด แดดดีจ้ะมื้อนี้ แต่ว่าลมแฮง ลมหนาว ลมมันอวยมาจ้ะ คือบ้านเฮาอะ ลมอวยทิศทางเข้าฤดูหนาวค่ะ ปกติหิมะมาแล้วจ้ะ บ่สุปีก่อนข้อยอยู่ไทยพี่น้อง หิมะมาแล้ว
เมียวมากินน้ำมันเมียวกินน้ำ
เมียวกินน้ำ เบิ่งแท็บเล็ตจ้ะ เบิ่งไก่เลยลูก ใกล้ๆ หน่อยลูก ช่วยเอา ช่วยเอา ไปไป ไปเลยพี่น้องครับเนี่ย อิ่มแล้วล่ะ ช่วยเบิ่งแล้วพี่น้อง เผ็ด ว่าไปแล้ว แซ่บจ้ะ เอาเลยจ้าพี่น้องจ้า ข้อยอิ่มแล้ว <laughs> จานบักใหญ่เลยจ้ะ มาคลิปนี้เนาะจ้าก็ฝากกดติดตามฝาก Subscribe ใน YouTube พี่น้องจ๋าฝากเพจครัวกาฬสินธุ์เชิญแซ่บคือกันจ้าชื่อเดียวกันกับ YouTube จ้ามาก็กดแชร์กดไลค์ให้กันจ้าเข้ามาเม่นกำลังใจให้กันก็ได้จ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า เอาเป็นเนี้ยสวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้าเร็ว สวัสดีจ้ายัง เก่งค่ะไปแล้วจ้าบ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย